เปิดรับสมัครกำลังพลโซน B นะฮะมีหน่วยงานทั่วกรุงเทพและสมุทรปราการนะครับโซน B เนี่ยจะเปิดรับทั้งหมด 6 หน่วยงานนะฮะมีบ้านพักให้ฟรี 4 เดือน อบรมฟรี สวัสดิการดี มีเงินให้เบิกนะฮะใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด ก็สามารถเบิกค่าเดินทางมาสมัครงานได้นะฮะ ตั๋วที่เบิกได้จะเป็นตั๋วรถทัวร์แล้วก็ตั๋วรถไฟนะฮะแล้วก็ใครที่เคยมีคดีความมานะครับ จะต้องมีเอกสารใบสิ้นสุดคดีนะครับ จึงจะสามารถสมัครได้นะฮะรปภชายนะครับ รับอายุตั้งแต่ 20 ปีนะครับจนถึง 50 ปี ส่วนรปภหญิงตอนนี้มีให้ลงที่เดียวเลยนะครับ ที่คลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ ก็จะสัมภาษณ์วันที่ 1 มีนาคมนะเดี๋ยวเรามาดูหน่วยงานนะฮะโซน B กันว่ามีหน่วยงานที่ไหนบ้างนะครับ ทั้งหมด 6 หน่วยงานนะครับหน่วยงานแรกนะครับจะเป็นหน่วยงานเปิดใหม่วันที่ 1 มีนาคมนะฮะกำลังรับสมัครรปภชายนะครับ ทั้งหมด 9 นาย ประจำโรงแรมรอยัลออคิดเชอราตันนะครับ อยู่ที่ถนนเจริญกรุง 30 มีข้าวให้ทานฟรี 3 มื้อนะครับ เป็นรปภโรงแรมมันก็ดีแบบนี้แหละนะฮะ ก็งานโรงแรมมี ทำอะไรบ้างนะครับ ผมเคยไปช่วยงานโรงแรมนะฮะก็รปภด้านหน้าด่านหน้าสุดเลยนะ ก็จะโบกรถเข้าภายในโรงแรมนะฮะ คอยหยุดรถโบกรถนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับเฝ้าตามป้อม ต่อมานะครับเฝ้าตามลานจอดนะครับ ตรงลานน้ำพุนะครับ ก่อนที่จะเข้าล็อบบี้นะฮะต่อมาก็จะยืนเฝ้าหน้าประตูล็อบบี้นะฮะหน้าประตูโรงแรมนะฮะ ด้านในอีกนะครับ ก็จะยืนเฝ้าล็อบบี้แล้วก็ด้านในถัดไปอีกนะครับ ก็จะเป็น อยู่ด้านหน้าลิฟต์นะฮะแล้วก็ ส่วนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของลานจอดรถอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็คอยเดินสแกนจุดตรวจจุดนะฮะตามชั้นต่างๆนะฮะ โอเค ต่อมานะครับหน่วยงานสถานทูตออสเตรเลียนะครับ รับรปภชาย 3 นายนะครับ อยู่เขตถนนวิทยุนะครับ หน่วยงานนี้รับเฉพาะไทยพุทธนะฮะ หน่วยงานต่อมาหน่วยงานคอนโดสินธรนะฮะรับผู้ชาย 4 นาย อยู่ถนนวิทยุสีลม รับผู้ชายไทยพุทธนะฮะหน่วยงานต่อมาหน่วยงาน สโมสรโปโลคลับ รับผู้ชาย 2 นายนะครับ อยู่ที่บ่อนไก่ ถึงซอยโปโลนะฮะ รับเฉพาะไทยพุทธนะฮะส่วนต่อไปนะฮะส่วนหน่วยงานต่อมานะครับจะเป็นหน่วยงานเดอะปาร์คนะครับ รับรปภชาย 4 นายนะครับ อยู่ที่เขตคลองเตยนะครับ รับไทยพุทธ ต่อมาหน่วยงานธนาคารฮ่องกงแบงก์รับผู้ชาย 2 นาย อยู่ที่สวนลุมถนนวิทยุ รับไทยพุทธไม่เคยมีประวัติคดีต้องโทษมาก่อน โอเคนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจหน่วยงานไหนนะฮะก็แจ้งผมเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะฮะหรือจะโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ ใครที่อยากจะติดต่อโดยตรงนะครับ ก็ กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของผมนะครับ จะมีลิงก์สมัครงานอยู่นะครับ คลิกที่ลิงก์เข้ามาคุยกับผมโดยตรงเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะสอบถามเบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล อายุน้ำหนักส่วนสูง วุฒิการศึกษา แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ถ้าแจ้งข้อมูลเบื้องต้นมาเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะดูว่าเคยมีคดีความไหมนะฮะคดีความนั้นเป็นคดีความร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงนะครับ ถ้าไม่ร้ายแรงแล้วสิ้นสุดคดีมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 ปี มีเอกสารใบสิ้นสุดคดีก็สามารถสมัครได้นะครับ แล้วก็ผมอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆนะที่จะเดินทางเข้ามาสมัครงานนะฮะ งดสารเสพติดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่น้ำกระท่อมขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเขามีการตรวจสารเสพติด ตรวจประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ ไม่ผ่านมาหลายคนแล้วนะฮะเสียทั้งเวลาเสียทั้งค่าเดินทางมาสมัครงานนะฮะก็ นั่นแหละหลายคนละที่ไม่ผ่านนะฮะ บางคนก็มาเถียงว่า เอ้ย กินน้ำกระท่อมมันไม่ขึ้นหรอก มันตรวจไม่เจอหรอก ก็ลองดูนะฮะ เอาเป็นว่าผมได้เตือนแล้วนะฮะ เตือนแล้วนะ เพราะว่าไม่ผ่านหลายคนละนะ คนที่ตรวจก็เป็นตำรวจนะฮะเขาก็จะมีอะไรอะเครื่องมือในการตรวจของเขานะ โอเค ก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจหน่วยงานไหนนะฮะ ก็แจ้งผมเข้ามาทางไลน์ได้เลย หรือยังไม่สนใจหน่วยงานโซน B นะครับ ก็มีหน่วยงานอื่นๆ ให้เลือกอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามห้างโรงแรมคอนโด อาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้า และท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะฮะตามโรงงานต่างๆ ตามหมู่บ้านนะฮะมีหน่วยงานทั่วกรุงเทพและสมุทรปราการไม่ต่ำกว่า 100 หน่วยงานนะฮะโอเคนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะฮะฝั่งไหนก็ไม่รู้นะฮะสองฝั่งนี้แหละนะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ หรืออาจจะกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของผมจิ้มลิงก์ติดต่อเข้ามาสมัครงานทางไลน์กับผมโดยตรงเลยนะฮะ ใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต หน่วยงานที่เปิดรับรปภตามต่างจังหวัดนะฮะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆหลายๆคนนะครับ ที่กำลังตกงานว่างงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะฮะหรืออาจจะมีงานอยู่แล้วแต่อยากจะแบบหางานให้ญาติที่เขากำลังตกงานว่างงานอยู่ตอนนี้นะครับ แชร์คลิปนี้ไปให้เขาได้เลยนะฮะโอเคนะครับก็ มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมฝากกดปุ่มหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆ และหน่วยงานใหม่ๆ จากทางผมสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนโชคดีนะฮะขอให้ได้ทำงานกับบริษัทที่สวัสดิการดีๆ ขอให้ได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานที่มีกัลยาณมิตรที่ดีนะฮะ สวัสดีครับ